วันนี้จะพามาดูอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับสำหรับ Hybrid On Off Grid นะครับ หก กิโลวัตต์นะครับของ Sun D นะครับโฉมใหม่ การติดตั้งโซลาร์เซลล์ของเราจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไฟวงแหวนนะครับ background แอล อี ดี นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ การตั้งค่าก็ให้เลื่อนไปที่เมนู สี่สิบ นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนสีไฟวงแหวน แอล อี ดี นะครับ background เดี๋ยวผมจะลองเลือกเปลี่ยนสีนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ yellow ครับ เมื่อเรากดเลือกเรากดกลับมาก็จะเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ไฟสำหรับไฟ background วงแหวน แอล อี ดี เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูอีกสีหนึ่งครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ green กดยืนยันนะครับเราสีออก นะครับ ไฟก็จะเปลี่ยน ทำให้การติดตั้งโซลาร์เซลล์ไม่น่าเบื่อนะครับ ลูกค้าท่านใดชอบก็เลือกสีได้ตามสบายเลยนะครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์ที่ใช้งานอยู่นะครับ จ่ายไฟให้ก็จะเป็นแบตเตอรี่มิต้านะครับ ขนาด สามร้อย แอมป์ฮาวนะครับ หรือ สิบห้าจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ แบตเตอรี่มิต้าขนาด สิบห้าจุดสาม กิโลวัตต์ฮาวนะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ขนาด หก กิโลวัตต์ สามารถ communication กับแบตเตอรี่ได้นะครับ ราคาเพียง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถาม เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ใต้คลิป ปรึกษาฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย สวยงามทั้งแบตเตอรี่ แล้วก็อินเวอร์เตอร์เลยนะครับ